เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ แนวโน้มตลาดวันนี้เรามองภาพโดยรวมจริงๆยังคงอ่อนแออยู่นะคะ ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้จะปิดในแดนบวกได้ก็ตามนะคะ แต่ก็ยังมองว่า ตัวดัชนีไม่น่าขยับไปไหนได้ไกล ถ้ามองจาก factor แวดล้อมนะคะ ก็ถ้ามองจากภายนอกค่อนข้างชัดเจนว่าอิงทางด้านลบอยู่นะคะ ประเด็นหลักๆก็คงมีอยู่สองประเด็นก็คือเรื่องของ fiscal cliff ของสหรัฐอเมริกานะคะ คงต้องจับตาดูอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าท่าทีที่แสดงออกมาเมื่อวันศุกร์ที่แล้วของทั้งสองฝ่ายนะคะ คือทางตัวประธานาธิบดีโอบามากับในส่วนของประธาน สภานะคะ โฆษกของประธานสภาก็ ไม่ได้ไม่ได้ให้ท่าทีที่จะดูมีความประนีประนอม จนสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนได้นะคะ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหา ซึ่ง ก็คงต้องจับตาดูเรื่องของ process ของการเจรจาต่อรองการอภิปรายกันต่อไปนะคะ ตรงนี้ค่อนข้างจะเป็นความกังวลของตลาดนะคะ แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้ของทางด้านยุโรปนะคะ ซึ่ง ล่าสุดในเรื่องของกรีซนะคะ ที่ ถึงแม้ว่าตัวรัฐบาลของกรีซเองจะสามารถผ่านตัวงบประมาณปี สองพันสิบสาม ออกมาได้แล้วนะคะ แต่ว่าก็ดูเหมือนเรื่องของการที่จะได้รับเงิน ในรอบต่อไปเนี่ยยังคงเป็นประเด็นอยู่นะคะ เพราะว่ายังมีรัฐบาลจากหลายแห่งในกลุ่มของยูโรโซนเองไม่เห็นด้วยกับประเด็นที่จะมีการ เบิกจ่ายเงินมากขึ้นให้กับกรีซนะคะ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นแรงกดดันเข้ามาทั้งในการลงทุน ในสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของตลาดหุ้นนะคะ คิดว่า ปัจจัยในเชิงบวกที่ที่เรามองอยู่ตอนนี้เป็นปัจจัยในระยะสั้นเรื่องของฤดูการประกาศผลประกอบการเนี่ยก็กำลังจะใกล้สิ้นสุดลงในช่วงท้ายสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็มองเหมือนว่าจะขาดปัจจัยบวกในระยะสั้นที่จะมากระตุ้นหรือว่าผลักดันการฟื้นตัวของตลาดอย่างจริงจังในขณะที่ปัจจัยแวดล้อมเอ่อที่เป็นเชิงลบเดิมๆยังคงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น ก็ยังมองว่าความเสี่ยงในทางลงยังคงมีความเป็นไปได้ยังคงอยู่ในกรอบปรับฐานอยู่นะคะ ตัว Set Index ของเราเรามองว่ายังไม่น่าขยับไปไหนได้ไกลนะคะ น่าจะ กรอบแนวต้านน่าจะยังคงติด หนึ่งพันสามร้อย จุดอยู่นะคะ ส่วนแนวรับเนี่ยก็มองที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เป็นกรอบวันนี้นะคะ ถ้าลงไปอีกก็คงจะเป็น หนึ่งสองแปดศูนย์ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ ตามลำดับอย่างที่เราเคยกล่าวมาโดยตลอดนะคะ ในแง่ของ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตนะคะ วันนี้เราให้ cut loss ตัวการบินไทยออกไปก่อนนะคะ เมื่อวานนี้ดิ่งลงแรงเลยจุด cut loss ของเราออกไปของเราไปนะคะ แล้วก็หุ้นที่ถือต่อก็จะมีตัว อาร์ เอ็ม แอล ที เค ที บี จี เอช แล้วก็ตัว เอ็ม คอท นะคะ ที่ปรับเข้ามาแทนสำหรับการเก็งกำไรนะคะ ตัวอมตะที่ประกาศงบออกมาค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ตัว พี อี ก็ยังคงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตนะคะ ตัว Fair Value ตอนนี้อยู่ที่ สิบแปด บาทนะคะ กรอบเทรดเนี่ยในระยะสั้นเรามองแนวต้านที่ สิบห้าบาทเจ็ดสิบ ถึง สิบหก บาทนะคะ แนวรับอยู่ที่ สิบห้าบาทสิบ แล้วก็ให้คัดลอสที่ สิบสี่บาทแปดสิบ ค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์ค่ะ